วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยส่วนบริหารกองทุนภาคเกษตร ผู้กำกับดูแลกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ หรือกองทุน FTA ร่วมกับกรมปศุสัตว์ ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ติดตามผลการดำเนินงานโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้ว ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านบาท สำหรับพัฒนาศักยภาพโคเนื้อของสมาชิกกลุ่ม ให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ และสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรในการเลี้ยงโค โดยมีกรมปศุสัตว์เป็นผู้กำกับดูแลดำเนินงานโครงการ เพื่อรองรับผลกระทบจากความตกลงการค้าเสรี ไทยออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ที่มีกำหนดเปิดตลาดสินค้าโคเนื้อ โดยลดภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจากการดำเนินงานโครงการในปีแรก กลุ่มมีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ราย ได้นำเงินยืมปลอดดอกเบี้ยไปซื้อแม่พันธุ์จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว และจัดสรรให้สมาชิกรายละ สิบ ตัว อีกส่วนนำไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนจัดทำแปลงหญ้า สร้างโรงเรือน ซื้ออาหารข้นจำหน่ายให้สมาชิก รวมทั้งนำมาใช้ในกิจกรรมการรวบรวมมูลโค เพื่อจำหน่ายให้เกษตรกรที่ต้องการ สำหรับเงินจ่ายขาด ได้นำไปใช้ฝึกอบรมเกษตรกรในหลักสูตร Intensive Farm รวมถึงพาไปศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มทักษะ ความรู้และความเข้าใจในการเลี้ยงโค ผลการติดตามพบว่า โครงการอยู่ในช่วงระหว่างปีที่ สี่ ของการดำเนินงาน ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย สามารถผลิตลูกโคได้ สี่ รุ่น รวมจำนวนลูกโคที่ผลิตได้ทั้งหมด หกร้อยหกสิบเจ็ด ตัว โดยแยกเป็นเพศผู้ สามร้อยยี่สิบสอง ตัว เพศเมีย สามร้อยสี่สิบห้า ตัว และมีรายได้จากการจำหน่ายลูกโคเพศผู้ทั้งโครงการ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยราคาเฉลี่ยที่ขายลูกโคเพศผู้ สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตัว ตลอดจนได้ลูกโคเพศเมีย นำไปเป็นแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกโคต่อไป มีการจัดซื้อหัวอาหารสำเร็จรูปเพื่อนำมาจำหน่ายให้สมาชิก นอกจากนี้กลุ่มสามารถรวบรวมมูลโคได้ สามร้อยห้าสิบสอง ตันต่อปี โดยสมาชิกได้นำมูลโคไปใช้ในการเกษตรของตนเอง เช่น ใส่ในนาข้าว ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง และแปลงปลูกหญ้าเลี้ยงโค นอกจากนี้ ทางกลุ่มยังรับซื้อมูลโคจากสมาชิกในกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท นำมาขายให้เกษตรกรที่ต้องการในกิโลกรัมละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ซึ่งได้นำกำไรส่วนต่างจากการขายหัวอาหารสำเร็จรูป และการขายมูลโค ฝากเข้ากองกลาง เพื่อบริหารจัดการภายในกลุ่ม และชำระหนี้กองทุนต่อไป สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้รับทราบข้อปัญหา และร่วมหารือกับกลุ่ม เพื่อให้คำปรึกษาถึงผลกระทบที่กลุ่มได้รับจากการแพร่ระบาดโรคลัมปีสกิน โรคปากเท้าเปื่อยในโค สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ห้ามเคลื่อนย้ายโคเพื่อซื้อขาย สถานการณ์น้ำท่วมขังคอกโค และแปลงหญ้าเลี้ยงโค รวมถึงภาวะเศรษฐกิจหดตัว ต้นทุนด้านอาหารสัตว์ และค่าขนส่งที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการรับซื้อและจำหน่ายโคของกลุ่ม
ทางกลุ่มได้ประสบปัญหาเรื่องโรคระบาด เรื่องปัญหาน้ำท่วม ทางกลุ่มมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
เกิดโรคระบาดใหม่ๆนะครับ ก็ ทางกลุ่มก็ได้แจ้งประธานก็ได้แจ้งไปยังในไลน์กลุ่มนะครับว่า เพราะว่าแรกๆมันเกิดมาจากฝั่งภาคเหนือครับ คือฝั่งภาคเหนือจะเป็นก่อน แล้วก็ก็แจ้งให้สมาชิกทุกคนนะครับ ก็ระมัดระวังครับ ดูแลสุขภาพโคให้ดีๆครับ แต่ว่ายังไงก็ห้ามไม่อยู่ครับ เพราะว่าโรคระบาดมาตามอากาศ ครับ ก็ยังไงก็ติดครับ ก็ช่วงแรกๆก็รู้สึกหนักใจอยู่ครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเป็นแล้วก็จะตายอย่างเดียวครับ ก็พอเริ่มได้ปศุสัตว์มาให้ความรู้ให้คำแนะนำต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะวิตกเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามียารักษาแล้วครับ ใช้ก่อนพอได้ผลดีครับ ก็เริ่มแพร่กระจายให้สมาชิกได้ใช้ต่อๆกันไปครับผม คือทางปศุสัตว์นี่คือจะให้ความรู้นะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การบริหารจัดการนะครับ การเลี้ยงวัว แล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพสัตว์นะครับ คือเวลาเกิดโรคระบาดก็มีการอบรมแนวปฏิบัติ คือการ ฉีด โคครับ ฉีดโคเบื้องต้นรักษานะครับ
และหลังจากเนี้ยเราได้ผ่านวิกฤตตรงนี้มาแล้ว
ครับผม
และในอนาคตถ้าเกิดมีปัญหามีวิกฤตอย่างนี้อีก เราจะมีวิธีแก้ไขกันอย่างไรครับ
ครับ ถ้าเกี่ยวกับโรคระบาดนี่คือตอนนี้คือไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับสมาชิกทุกคนคือมีความรู้ครับ เรารู้จักการวิธีรักษา มียารักษาโรคครับ ที่เราใช้แล้วได้ผลครับ ตอนนี้คือมีตัวยาครับที่รักษาคือได้ผลคือเห็นผลจริงๆ รักษาแล้วหายครับ ตอนนี้สมาชิกก็ไม่วิตกเท่าไหร่ครับ เรื่องโรคระบาด
ครับ
อย่างไรก็ตาม กลุ่มสามารถผ่านวิกฤตในช่วงต่างๆมาได้ เนื่องจากได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของวัคซีน เงินเยียวยา ในกรณีที่โคตายจากโรคระบาด และแปลงหญ้าเลี้ยงโคเสียหายจากกรมปศุสัตว์ รวมทั้งการร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหาเชิงรุกของสมาชิก มีการประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ จากสมาชิกที่เป็นอาสาปศุสัตว์ และสมาชิกกลุ่มนำความรู้ที่ได้จากการอบรม มาจัดฟาร์มโคเนื้อ ตามระบบการป้องกันโรค และการเลี้ยงโคที่เหมาะสม จนเห็นผลจริง นอกจากนี้ เมื่อประสบปัญหาน้ำท่วมแปลงหญ้า ทำให้ขาดแคลนวัตถุดิบสำหรับผลิตอาหารเลี้ยงโค ทางกลุ่มจึงได้ชักชวนกันปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง และหญ้าแพงโกล่า เพื่อทดแทนหญ้าเนเปีย และลดต้นทุนจากวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มีราคาสูง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านแสนแก้ว จังหวัดศรีสะเกษ เป็นกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จในการรวมกลุ่ม โดยมีการบริหารจัดการที่ดี มีความสามัคคี เข้มแข็ง และประสบผลสำเร็จในธุรกิจโคเนื้อ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลุ่มเป็นที่รู้จัก เป็นต้นแบบ และเป็นที่ศึกษาดูงาน มีการขยายผลไปยังกลุ่มอื่น สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก และคนในชุมชนให้อยู่ดีกินดี พึ่งพาตนเองได้ โดยกลุ่มได้รับรางวัลชมเชยสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมปศุสัตว์
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานครับ ที่เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มวิสาหกิจโคเนี้ยเลี้ยงโคบ้านแสนแก้วครับ แต่สอบถามว่ารางวัลนี้ได้มาจากที่ไหนครับผม
ครับรางวัลนี้กลุ่มก็ได้รับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
ซึ่งปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษได้เอากลุ่มเข้าประกวด ระดับประเทศนะครับ เราได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศครับ
กองทุนจึงได้ให้คำปรึกษาในการปรับแผนการดำเนินงาน และแผนการชำระหนี้เงินยืมปลอดดอกเบี้ยของกลุ่มในปีต่อๆไป อันจะเป็นประโยชน์แก่กลุ่ม และเกษตรกรสมาชิกเครือข่าย ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ หากกลุ่มได้รับการพัฒนาศักยภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยใช้พันธุ์ที่เหมาะสม มีการวางแผนผลิตลูกโคอย่างเป็นระบบ ได้มาตรฐาน กลุ่มจะสามารถผลิตโคเนื้อที่มีเนื้อโค และผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถทดแทนเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศได้ รวมถึงส่งออกได้มากขึ้น ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุน ที่มุ่งช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโดยตรงหรือโดยอ้อมจากการเปิดเสรีทางการค้า ด้วยการปรับโครงสร้างการผลิต ปฏิรูปผลผลิตทางการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพ คุณภาพ และมูลค่าสินค้าเกษตร
ขอบคุณกองทุน FTA มากนะคะ ที่ให้โอกาสเกษตรกรรากหญ้าได้มีโอกาสได้เลี้ยงวัวในในสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ และมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราได้มีความมุ่งหวังและยั่งยืนในการทำอาชีพของเกษตรกรรากหญ้า
ถ้าไม่มีกองทุนนะตอนนี้ก็ชีวิตผมก็ไม่ได้มาอยู่ที่บ้านครับ ก็อยากขอบคุณกองทุน
ครับ
FTA มากๆครับที่เข้ามาสนับสนุนเกษตรกรรากหญ้าอย่างพวกผมครับ
ครับผมครับ
ครับ
ตั้งแต่ ปีหกหนึ่งครับที่ได้ ปรึกษาหารือประสานงานกับทางกองทุนครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับกองทุนนะครับ ที่ทำให้เกษตรกรได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เกี่ยวกับต้นทุนไม่มีดอกครับครับ ซึ่งปัจจุบันก็มันหายากครับ เกี่ยวกับการกู้เงินที่ไม่มีดอกครับผม
กลุ่มโคเนื้อ บ้านแสนแก้ว